เกรท วรินทร หัวใจสีชมพู ควงสาวสวยเที่ยวเกาหลี จับมือแน่นไม่ปล่อย ทริปสุดแฮปปี้เกาหลีเยียวยาหัวใจ มีเวลาว่างพาคุณแม่แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวญี่ปุ่นกันสองคนแม่ลูกสำหรับพระเอกหนุ่มเกรท วรินทรล่าสุด แปด มีนาคม เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับคุณแม่ ยืนจับมือกันแน่นกลางฮงแดทริปนี้บอกเลยว่าคุณแม่แฮปปี้สุดๆ ดูได้จากรอยยิ้ม สำหรับโพสต์นี้เกรทได้เขียนแคปชั่นว่าฮงแดแม่ชอบมากฉันเลยมีความสุขไปด้วย หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน่ารักทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ น่ารักยิ้มตามแบบตาหยีเลยค่ะ รักนะคะ ออมมากุ้งแต่งตัวแบบสาวเกาหลีสวยเลย หุยน่ารัก แม่ดูมีความสุขมากๆเลย แม่กุ้งสวยเฮียหล่อวิวสวยเข้าหมดทุกอย่าง หล่อเท่สุดๆเลยค่ะพี่เกรท เจกุ้งสวยสวยสวย